ฮัลโหลกาย ฉัน คือเฟรดี้ เรามาเจอกับเฟรดี้เหมือนเดิม วันนี้เราจะไปตีเจ้าสามตัวกัน ตีเจ้าสามตัวกันใช่ไหมคุณเอานิ้ว ใช่ไหม เฮ้ยตอบเลยดิใช่ไหม ใช่ไหมเฮ้ย ไปแล้ว
อ่ะไว้ลั่นตัง
ตอนนี้เราจะเสียงอยู่
ตูตูนะ
ไปไหนเนี่ย
ทำไรอ่ะ
ตอนนี้เรากำลังไป ลาดเจ้ากันตอนนี้เรามีอยู่ 335,901 บาท เราจะไปซื้อไก่ KFC เดี๋ยวบอกกันเลย
ลุก
ไปกันเลย โอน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 
ไหน ไหน อ้าว หลุดเกม
อ้าวหลุดเฉยหลุดเกมเฉย โอ้ อะไรวะ ตัดจบคลิปเลยดีไหม
หลุดเกม กำลังลาใจดีๆเลยไป
วันนี้ เปลี่ยนจากการล่าเจ้ามาเป็นการ
เราจะมาทำคลิปล่าเจ้ากันนะครับทุกคน
เราทำ challenge ว่ายน้ำให้วนเรือให้ครบ
โอ้โอ
100 รอบ ว่ายน้ำให้วนเรือครบ100 รอบ หนึ่ง สอง50 รอบพอ50 รอบ50 รอบ สาม
เฮ้ยเขากำลังพีพีกันอยู่อ่ะ
สี่ ห้า
อาร์ตมันพีพีกันอยู่เนี่ยตอนนี้ หยุด หยุดนะ
เจ็ด แปด เก้า 20พอ20พอ20พอ เอ็ด สอง สาม โอเค 5 6 7
มองดูท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเดิม
8
ฤดูร้อนไม่มี
9รอบท้าย
เหมือน
3
ก่อน
2
พัดครับที่โลกสองมีดาบอะไรบ้างครับ
1 20โลกสองแล้วครับ น่าจะมีดาบ
เออ เออ นี่ไงพัดไอเรือเนี้ยแหละ พัดไอเรือเนี้ยแหละ
ดาบไม่ต้องสอง
ผมจะไปล่าเจ้ากับเขาแล้วนะ พัดจอยผมมาดิ
ว่าเป็นดาบ
ไอเรือฉลามเนี่ย
โลกชนะเหรอ
ใช่เลยไอเรือนี้เลย
โอ้ย เป็น
นี่แหละไอเรือเสกเจ้าไอเรือนี่แหละ
ไปต่อไป
คุณไอเรือนี่แหละไอเรือเสกเจ้าเรือฉลามอ่ะ
โอ้ยผมปิดคลิปเลยไหม
คนมาที่ท่าเรือเร็วๆ
ปิดคลิปเลยไหม
เออเอาคลิปเลยเอาคลิปเลยเรือลอยได้
ปิดคลิปเลยไหมผมอัดตั้งนานแล้วเนี่ย
พัดเรือลอยได้
แล้วนึงเข้าไม่ได้ ปิดคลิปนะปิดคลิปเลยไหมปิดคลิปเลย
โคตรเจ๋งอ่ะ ชิบหายเรือขึ้นมาบนบกเฉยเลยอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยลาก่อน Goodbye see you again.